สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมบุญ News ทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า กระแสบุญอยู่ตรงกลางดวงบุญ บุญแปลว่าเครื่องชำระใจให้บริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์ ใจจะมีคุณภาพ ความใส ความสว่างจะบังเกิดขึ้น นี่แหละคือตัวบุญ กระแสบุญอยู่ตรงกลางดวงบุญ บุญเกิดขึ้นเมื่อเราให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา จะทำให้จิตมีคุณภาพขึ้น มีอานุภาพ ส่งกระแสบุญไปทุกทิศทุกทาง สามารถดึงดูดสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกได้ ในช่วงนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญกันค่ะ สำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีทำบุญสำนักพระปริยัติธรรม และพิธีมุทิตา ผู้สำเร็จการศึกษา แก่เจ้าหน้าที่สำนักพระปริยัติธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น หก ตึกหนึ่ง อาคารร้อยปีคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทางสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดทำบุญสำนักพระปริยัติธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานมีสมาชิก สำนักพระปริยัติธรรม สมาชิกสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยเดียรี่ สมาชิกภาคพื้นโอเชียเนีย เข้าร่วมงานบุญ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรมสุรัตโน ด็อกเตอร์ ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม เป็นประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์เก้ารูปก็ได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระอาจารย์ชัยพล วรทิโต พระอาจารย์กองภาวนา สำนักองค์ประธาน เป็นประธานนำเจริญพระพุทธมนต์ พิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์และท่านเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ทอดผ้าบังสุกุล จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม โดยท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร อภิสิทธิ์ วิสิทธิ์วรพร และกัลยาณมิตร อุดม ท้วมสมบุญ ต่อด้วยคณะสงฆ์พร้อมด้วยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และในโอกาสนี้ยังได้ประกอบพิธีมุทิตาพระมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค และผู้สำเร็จการศึกษา ปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี แก่เจ้าหน้าที่สำนักพระปริยัติธรรม ซึ่งกิจกรรมทำบุญสำนักพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ได้จัดเป็นประจำทุกปี โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ
วันนี้เป็นบรรยากาศที่ น้องๆโรงเรียนพระปริยัติแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์พระมหาสุธรรมก็มากันเยอะแยะเลย มีความรู้สึกว่ามาแล้วอบอุ่นใจ ตอนนั่งสมาธิก่อนเริ่มพิธีก็รู้สึกเบิกบานใจมากๆรู้สึกว่าการที่มาวันนี้ มันสดชื่นมันสดชื่นแล้วก็พร้อมที่จะนึกถึงบุญ นำบุญนี้ให้กับผู้วายชนไปแล้วนะครับบุคลากรที่เกี่ยวข้องเคยมีคุณูปการกับสำนัก โรงเรียนพระปริยัติหนึ่งก็อย่างเช่นลุงน้าสุธรรมโม พี่ธนกรเป็นต้นนะครับ ที่จากพวกเราไปแล้ว เรานึกถึงได้อีกคนนึงคือดอกเตอร์ทาซีด้วย พระอาจารย์ใหญ่ท่านก็เมตตามาให้เราได้ระลึกถึงดอกเตอร์ทาซีด้วย วันนี้ก็อยากให้มีการจัดอย่างนี้ไปทุกๆปี บุคลากรที่จากพวกเราไปแล้วอ่ะทุกๆท่านก็จะได้บุญกับพวกเราไปตลอดแล้วการมุทิตาพระอาจารย์ใหญ่ก็ ทำให้พวกเรามีความคุ้นเคยกับท่านแล้วก็ผูกพันกับโรงเรียนพระปริยัติแล้วก็ตั้งใจที่จะเผยแผ่งานพุทธศาสนาวิชาธรรมกายต่อไป แล้วก็ที่พระอาจารย์ใหญ่เชียร์ตอนนี้คือก็ให้ ทุกรูปทุกท่านโรงเรียนพระบาลี
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมภาพบรรยากาศการจัดอบรมโครงการอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วรุ่นที่สองตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมอบรมหลายท่านเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีมีความยินดียิ่งที่ได้ต้อนรับอุบาสกอุบาสิกาแก้วซึ่งเป็นตัวแทนจากวัดต่างๆในจังหวัดจันทบุรีที่ได้รับกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยเจ้าหน้าที่ต่างให้การต้อนรับมอบดอกไม้แก่ผู้มาเยือนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความอบอุ่นใจให้กับเหล่าอุบาสกอุบาสิกาแก้วเสมือนเป็นดั่งญาติพี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปนาน เชื่อมั่นว่าทุกท่านมีเชื้อสายของความเป็นนักสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน คนทั่วไปเป็นญาติผูกพันกันทางสายโลหิตเป็นญาติกันเพียงแค่ภพชาติเดียว แต่ญาติทางธรรมที่ผูกพันกันด้วยบุญกุศลความดีผูกพันกันข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นแม้จะอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนเมื่อถึงเวลาบุญในตัวย่อมดึงดูดให้ได้มาสร้างบารมีร่วมกันอีก ในส่วนของพิธีเปิดการอบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้วตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดบ้านอ่างเป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มด้วยอุบาสกอุบาสิกาแก้วได้กล่าวประกาศตนเป็นพุทธมามกะพร้อมทั้งรับมอบสบายแก้วจากท่านประธานสงฆ์ การที่ผู้มีบุญทุกท่านได้มาบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้วเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้และได้ห่มครองผ้าสบายแก้วอันสูงส่งถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันงดงามของการสร้างบารมีเป็นสิ่งที่ใครๆก็ยากที่จะทำได้ อีกทั้งยังได้ร่วมใจกันมาอบรมเพื่อนำความรู้ที่ได้รับจากโครงการไปสานต่อภารกิจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นตัวแทนของหลวงพ่อไปทอดกฐินณวัดต่างๆในจังหวัดจันทบุรีมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัด โดยภายในงานครั้งนี้พระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดบ้านอ่างท่านได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาการจัดโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วรุ่นที่สองตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยของศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี แม้จะมีความลำบากในการจัดทำ แต่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อนุโมทนา ในโครงการ บวช อุบาสกอุบาสิกาแก้ว กับคณะกัลยาณมิตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี แม้จะ ลำบากในการจัดทำ แต่ก็สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่นำความสุขมาให้ และก็โครงการจัดทอดกฐินในวัดต่างๆทั่วประเทศ นั่นคือเป็นการเสริมสร้างให้ คณะอุบาสกอุบาสิกาคณะกัลยาณมิตรลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ได้เกิดตระหนัก ในบุญกุศล เสริมเติมแต่งจิต ให้เกิดความเป็นมงคลธรรมและมีประโยชน์ในทุกหย่อมหญ้า ในทุกวัดเป็นการเสริมสร้าง เป็นกองทุนในการที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้เกิดความมั่นคง เป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโวก็มีเจตนาให้คณะ กัลยาณมิตร ทั่วประเทศตระหนัก ว่าเรา จะต้องดูแลวัด อุปถัมภ์วัด และได้สร้างกองทุนปฏิสังขรณ์ให้เกิดขึ้น โดยอยู่ในกาลทานคือในช่วงทอดกฐินสามัคคีซึ่งเป็น โอกาสอันดียิ่ง ของคณะ กัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ นั้นก็ขออนุโมทนาว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ มีความสำคัญยิ่งเป็นกาลทานที่เรานั้นจะกระทำได้ยาก แต่อาศัยความสามัคคี จึงทำให้งานนั้น สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ในส่วนของอุบาสกวิชาญ ทองพิทักษ์ ตัวแทนจากวัดคลองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มาร่วมอบรมในโครงการนี้ ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หลวงพ่อมีคณะศิษยานุศิษย์ที่มาช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงต่อไป
วันนี้ที่ได้เข้ารับการอบรม โครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้ว มีความรู้สึกภูมิใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้ การทำบุญสามหมื่นวัดคิดว่าไม่ใช่ทำง่ายๆแต่ท่านสามารถมีลูกศิษย์ลูกหาที่จะบำรุงช่วยกันบำรุงศาสนาให้ดำรงต่อไป เพื่อความเจริญก้าวหน้าของพระพุทธศาสนาของเรา โดยทุกวันนี้คณะสงฆ์ของเราได้น้อยมากเราจะพยายามชักจูงชักชวนให้เขามาบวชและมาช่วยกันดำรงศาสนามันยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อวันข้างหน้าเพื่อศาสนาพุทธ จะยืดยาวต่อไป
เช่นเดียวกับอุบาสิกาแก้ววนิดาบุญมาตัวแทนจากวัดคลองครก อำเภอแก่งหางแมว รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะไปทอดกฐินที่วัดคลองครก แม้วัดจะอยู่ห่างไกลแต่ท่านก็ยังนึกถึง
ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่ทางวัดธรรมกายติดต่อมาว่าจะมีกฐินมามอบมาถวายวัดคลองคก เพราะว่าเป็นวัดที่ห่างไกล <laughs> แล้วก็ไกลจากตัวอำเภอเยอะพอสมควรแล้วก็ คือท่านก็จริงๆทางทางวัดเรานะเคยเคยไปร่วมงานกับวัดวัดพระธรรมกายอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราอยู่ไกลนะท่านยังนึกถึงวัดที่ห่างไกลเนี่ยค่ะเจ้าบ้านก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็พอบอกว่าวัดพระธรรมกายจะมา มอบปัจจัยกฐินเพิ่มเติมสมทบก็ชาวบ้านก็ดีใจแล้วก็บอก อะไรนะยินดีต้อนรับค่ะ
ส่วนอุบาสิกาแก้ววันดีบุญเกิด ตัวแทนจากวัดพังงอน อำเภอโปร่งน้ำร้อน กล่าวว่า การมาอบรมในครั้งนี้ รู้สึกมีความอบอุ่นใจ รักใคร่กันเหมือนญาติพี่น้อง อีกทั้งยังได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จึงรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มาเยือนณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีแห่งนี้
ก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่น แล้วก็เป็นอ่ารักใคร่กันละมันเป็นแบบ เหมือนพี่น้องค่ะในในเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ว่ามาอ่าถือศีลเนาะแล้วก็มาอ่าร่วมแล้วก็มีครูบาอาจารย์ก็ ดีค่ะต้อนรับดีแล้วก็ทางพี่คณะพี่เลี้ยงก็ ดีค่ะรักและก็คอยอ่าเอาอกเอาใจแล้วก็คอยดูแล ก็เป็นที่ยินดีแล้วก็มีความปลาบปลื้มที่มาอยู่ในศูนย์แห่งนี้ค่ะ
ทางด้านอุบาสิกาแก้วอุไรโสวัตตัวแทนจากวัดสนามชัย อำเภอนายายอาม รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมอบรมโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้ว อยากให้มีการทอดกฐินแบบนี้ทุกปี เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วม เข้าอบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้ว อยากอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ท่านได้ตั้งใจที่จะบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยทำกฐินในทุกๆปีเพื่อต่อยอด พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และกฐินที่ได้รับที่ท่านได้มาช่วยในตรงนี้ทางวัดเราก็จะทำประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามท่านเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชได้จัดกิจกรรมอบรม ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยดี ในโครงการคุณธรรมนำความรู้สู่เด็กไทยใจเป็นสุข โรงเรียนวัดเนกขัมมาราม ถนอมราชอุทิศ จังหวัดราชบุรีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรี ได้จัดกิจกรรมอบรม ห้า ห้องชีวิต เนรมิตนิสัยดี โครงการคุณธรรม นำความรู้สู่เด็กไทย ใจเป็นสุข ให้กับคณะผู้บริหารการศึกษา คณะครูและนักเรียน เด็กดีวีสตาร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก โรงเรียนวัดเนกขัมมาราม ถนอมราชอุทิศณศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นการปลูกฝังศีลธรรม และนิสัยที่ดีงามให้แก่นักเรียน โดยในพิธีเปิดคุณครูพรพิชาสำราญทรัพย์ ครูผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์ได้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนางอรวรรณแสงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนกขัมมารามถนอมราชอุทิศ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นเข้าสู่การอบรม โดยผู้เข้ารับการอบรมทุกคนได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ การลุก นั่ง กราบ ไหว้ และได้รับความเมตตาจากพระมหาสสิพงศ์ สิริรัตโน พระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้บรรยายธรรมะเรื่อง ห้าห้องชีวิต เนรมิตนิสัยดีทั้งยังได้สอนวิธีการนั่งสมาธิ สำหรับในภาคบ่ายได้เข้าฐานกิจกรรม ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ได้แก่ฐานที่หนึ่ง ฐานห้องแต่งตัว ฐานที่สอง ฐานห้องทำงาน และฐานที่สาม ฐานห้องน้ำ และภายหลังจากได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมแล้ว พระอาจารย์ได้ให้ทุกคนสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเข้าฐานกิจกรรมทั้งยังได้เขียนบันทึกความดี ลงในสมุดบันทึกความดี ทรี ทู วัน อีกด้วยค่ะ ซึ่งน้องๆเด็กดีวีสตาร์ต่างได้รับความรู้และเทคนิคการสร้างนิสัยที่ดี ผ่านห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย เพื่อนำไปพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในโรงเรียนและครอบครัวอีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญในต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดปฏิบัติธรรมคอร์สพาใจกลับบ้าน โดยภายในงานลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ซึ่งทุกท่านต่างร่วมกันปฏิบัติธรรมตามหลักโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งการหยุดใจนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงและเป็นทางมาแห่งบุญซึ่งบุญที่เกิดจากการหยุดใจนี้จะไปดึงดูดทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาให้มาบังเกิดขึ้นภายในตัวเรา ดังนั้นบุญจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยในช่วงเข้าพรรษาพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม ซึ่งจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ทุกท่านได้เห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้ใจหยุดนิ่งและเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีรวมทั้งเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ซึ่งนับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองและยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ส่วนที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนประเทศเยอรมนีได้จัดงานวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายทั้งที่วัดและออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา และใจ ให้ผ่องใส ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนที่สาธุชนจะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรวันทองผมทองและกัลยาณมิตรเกษริน เอลสวิกเป็นประธานอัญเชิญผ้าป่า พร้อมด้วยขบวนเจ้าภาพกองบุญต่างๆได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะที่หน้ารูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ส่วนตัวแทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรสมจิตโชเดอร์และกัลยาณมิตรดวนโมครัตน์ได้ถวายดอกไม้สักการะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใส สะอาด บริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตร ปาลิตา โครเนอร์ และกัลยาณมิตรจัสมิน บริงเคอร์ นำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตร สำเนียง ดักลาส และกัลยาณมิตร สมจิต ชโรเดอร์ นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่า วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรวันทอง ผมทอง และกัลยาณมิตร เกษริน แอลสวิท นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมะเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อฉลองชัยชิตังเม เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายอีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายเทนเนสซีได้พร้อมใจกันมาวัดเพื่อสั่งสมบุญร่วมกัน เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพานสักการะและดอกไม้ เพื่อบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะ พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกัน สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ส่วนกัลยาณมิตรเมลานียังได้อ่านกลอนบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด พิธีกล่าวคำถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย พิธีกล่าวคำถวายปัจจัย และกล่าวถวายดอกไม้บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัยและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ต่อมาทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับลูกพระธรรมทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ที่นำพาชีวิตเราให้สูงส่งยิ่งขึ้น ทำให้เราทั้งหลายรู้จักหนทางพระนิพพาน รู้ว่าคนเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และรู้วิธีที่จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งการที่เราได้มาพบท่าน หรือได้ยินคำสอนของท่าน จึงถือเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ และนับได้ว่าเราคือผู้มีบุญมากคนหนึ่ง คุณผู้ชมคะ ในวันนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงสิบ อันดับที่สาม แก้วภูธรแปด อันดับที่สี่ นครหลวงหก อันดับที่ห้า นครหลวงห้า อันดับที่หก นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่เจ็ด นครหลวงเก้า อันดับที่แปด นครหลวงสิบหก อันดับที่เก้า นครหลวงเจ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวงแปดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่สอง จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่สาม จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สี่ จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ห้า จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่หก จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่เจ็ด จังหวัดยโสธร อันดับที่แปดค่ะ จังหวัดนครพนม อันดับที่เก้า จังหวัดสกลนคร และอันดับที่สิบ จังหวัดเลยค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ จบ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ for brighter world dot com และขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด ครั้งที่สาม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และขอเชิญนะคะท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี มีสุขภาพแข็งแรง ร่วมบวชบูชาธรรมในโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรม หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยจะอบรมนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทางบุญ News ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า โสวะจัสสตา เอตัมมัง คลมุตตมัง ความเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย เป็นมงคลสูงสุด สำหรับช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ